มาดูอาการคันจูของกระต่ายนะ คันจูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจูคันจูอยู่อย่างไร เอาสำลีมาปั่นให้หน่อยน้อง อาการกระต่ายคันจูนั่นโดดมาได้ไงเนี่ย
โอ้
อื้อหือ จะดีเหรอเนี่ย
ลุกลุกไปแล้วเมื่อกี้
ฮะ จะดีเหรอเนี่ย หืม
กินปะใส่กินปะ ไม่กินด้วยจะปิ้งเดี๋ยว ไม่กินด้วย
คันจูไม่รู้ทำอย่างไร
กินไหม
ปิด ปิดดีไหมเนี่ย อนาจารมากเลยลูก โอ้โห เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไปแล้ว
ไม่กินด้วยจะปี้พี่โด
อาการคันจูอาการคันจู ป้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ อาการเป็นไงนะบอกป้าดิลูก หึ อาการเป็นไง อาการเป็นไง คันจูไม่รู้ทำอย่างไร
เมียทั้งสามไม่สนใจ
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
เมียทั้งสามไม่สนใจ เมียชายไม่มีใครสนใจชายเลยลูก
อะไรลูกอะไร โอ้ย
อะไร
อาการหนักแล้วเราอะ
การหนัก
ปิดคลิปเถอะ เดี๋ยวจะโดน ข้อหาอนาจารเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อาการหนักแล้วเรา เรียกตำรวจดีกว่า <laughs> ปิดคลิปแล้วนะครับ ไม่ไหวครับ อนาจารสุดๆ อันตรายมากๆ ไม่ดีกับเยาวชนนะครับผม อย่าให้เยาวชนดูนะครับ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย เขี่ย นั่นไง นั่นไง ดูก็ทำ ดูก็ทำ นั่น ดู เอามือเขี่ยใหญ่ นี่ฮะ จริงๆเรามีเมียเช่าให้เขานะ เป็นตุ๊กตาเมียเช่า เออ แต่เราวันนี้เรา เราไม่ได้เอามานั่นไง ทุกกรง ทุกกรง
ใช
ในกรงเป็นตัวเมี่ยนะ ที่ ที่ฉายวิ่งอยู่นี่คือฉายเป็นตัวผู้ ฉายเป็นตัวผู้ อาการหนักเลย นั่น นั่น อาการหนักเลย เนี่ย คันจูไม่รู้เป็นอย่างไรอ่ะ
ชายเขาหนีกันหมดแล้วเนี่ย ใช่
ชายนึกมันตกใจแล้ว ตาย
นั่นลูกสาวเองนะชาย ไอ้ชายนั่นลูกสาวเองนะ เองจะปี้ลูกสาวไม่ได้นะ นั่นลูกสาวนะ นู่นกงเมียทั้งสามของเองอยู่นู่น เออน่ะเมียสามตัวนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปแล้ว ไม่ไหวแล้ว โดนเซ็นเซอร์แน่อย่างงี้ นั่น โอ้ย ตาย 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 อาการหนักแล้ว ลูกชายเนี่ย อาการเป็นไงลูก อาการเป็นไงบอกป๊าเลย โอ้ย ปิดคลิปไม่ไหวแล้วเนี่ย บายบาย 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 ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว